สวัสดีครับ ผมเด็กชายกรวิทย์แสงโตล้วน เลขที่ 1 มัธยมศึกษาปีที่ 1 ปีที่ 2/1 ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงกรกนก ทองโชติ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2/1 เลขที่ 14 ค่ะ โดยวันนี้เราจะมาสาธิตการสร้างรูปสามเหลี่ยมมุมฉากที่มีพื้นที่ 18 ตารางเซนติเมตรค่ะ
ขอเชิญทุกคนรับชมได้เลยครับ
ขั้นตอนที่ 1 สร้างจุดและกำหนดพารามิเตอร์ ความยาวฐานและความสูง ขั้นตอนที่ 2 สร้างวงกลมให้รัศมีมีความยาวเท่ากับความยาวฐาน ขั้นตอนที่ 3 สร้างส่วนของเส้นตรงและซ่อนวงกลม ขั้นตอนที่ 4 สร้างวงกลมมีรัศมีเท่ากับความสูง ขั้นตอนที่ 5 สร้างส่วนของเส้นตรงและซ่อนวงกลม ตอนที่ 6 ลากส่วนของเส้นตรงเชื่อมกัน ขั้นตอนที่ 7 วัดพื้นที่